เอาหูหมูไปใส่หูหมี เอาหูหมีแล้วไปใส่หูหมู เอาหางหมูไปใส่หูหมี หมูอะไรทำไมดิข้างนอกอะกรอบหนังอะกรอบหุ้มเลยข้างในนุ่มเหมือนเยลลี่
อันนี้ อันนี้
หนึ่ง action
ดีครับ
ดีครับ
พบกับเราอีกแล้วครับ
หัวเป็นไร
ครัวบรรลัย วันนี้เราอยู่ท่ามกลาง ธรรมชาติครับ ในป่าลึกป่าดงดิบ
ลึกแค่ไหน
ลึกมากๆสุดๆ ประมาณ 80 ล้านปกิโลเมตร นี้เรามาลุยกันเราอยากกินอะไรที่มันแบบ แปลกๆลึกลับลึกลับแบบเราอยู่ป่า
เอาง่ายๆบ้างได้ไหม
ฮะ
เอาง่ายๆ
ง่ายก็ไม่ใช่เราเลยครัวบรรลัย
เอาง่ายๆ
ง่ายได้ไง
เอาง่ายๆแบบไม่ต้องสร้างภาระอะไรมากมายอ่ะ จะมีไม่ว่าจะมีขุดดินไหมรอบเนี้ย
งานมึง อันนี้ไม่มีขุดดิน
ไม่มีนะ
ไม่มีขุดดิน
ไม่มีขุดดินนะ
ไม่มี
แสดงว่าวันนี้หมูหมูเลย
หมูหมู
เห็นไหม
หมูจริง
หมูเนี่ย ง่ายๆเลยนะ
<laughs> ง่ายๆเลย
แบบไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากกันนะ
จัดไป
แต่ละทีนี่ มีแต่ภาระมาให้นะ
แมคโครไม่ต้องจ้างแล้ววันนี้ไม่มีขุดหลุมไม่มีขุดดินแน่นอน
เอาอะไรมาล่ะ
เราไปดูกันเลยครับ
เป็นไงครับวันนี้เชฟว่าเราจะมีอะไรมาให้เชฟเซอร์ไพรส์ไหม
หมูหมูไง น่าจะไม่ยากวันนี้
ไม่ยากใช่ไหมวันนี้ของวันนี้ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ดูจากการเตรียมของแล้วนี่ไม่น่ายากใช่ไหม
ไม่ยากไม่ยากดูแล้วสบายสบาย
พอออกไปหากันอยู่
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
มาแล้วครับวัตถุดิบปริศนาของเราเดี๋ยวไปดูกันว่าเชฟบันดี้เขาจะทำหน้าตาไงครับลุยเร็วๆโอ้
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
คนป่ามาแล้วครับคนป่า
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย โอ้โห
มาแล้วครับวัตถุดิบของเรา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยแรงวัตถุดิบของเรา ลุยป่าลุยดงมาเลย
หมูหมูเนี่ยนะ
หมูแน่นอน
โอ้โหเนี่ยหมูจริง
<laughs>
โอ้โหงานใหญ่อีกแล้ว ไม่มีครับไม่มีเลยใช่ไหมอะไรง่ายๆ
ไม่มีครับ ก็บอกอยากได้อะไรหมูหมูผมก็เลยจัดหมูมาให้เป็นไงหมูพอไหม
เดี๋ยวเราเสียบไม้มาเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยทำเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องเดาละ ไม่ต้องเดาหรอกว่าเป็นเมนูอะไร
วันนี้เราทำอะไรครับ
หมูหันแหละ ถ้ามาอย่างนี้ก็ต้องหมูหันแล้วล่ะ
หมูหันสไตล์
ครัวบรรลัย
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ลุย
ลุย อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวิธีการทำหมู ก็ต้องเป็นหมูหันนะ แล้วก็เริ่มหมักดีกว่า เห็นเขาทำกันนะก็ให้มันให้หนังมันมีสี สวยๆ นี่เลย
สีผสมอาหารนะครับ
สูตรลับสูตรลับบอกไม่ได้บอกไม่ได้ เดี๋ยวเราเริ่มมันเลยดีกว่านะ เอาเลยนะ เราลาดแบบ ป๊าบ ป๊าบ
บรรลัยแน่นอน
ป๊าบ หกหมดแล้วครับ หกหมดแล้ว
บรรลัยแน่นอน
หกหมดแล้วครับ ลาดได้ทั่วครับ เอาสีสันของหนัง ที่สวยงาม มือนี่ล้างแล้วนะ
ล้างแล้ว <laughs> ล้างอีกแล้ว
ล้างแล้วล้างแล้ว
วันนั้นก็บอกเนี่ย
ล้างทุกวันล้างทุกวัน
<laughs>
มือล้างทุกวัน
หัวสีดูน่ากินขึ้นมาทันที
มันกินเหมือนปลาหมึกย่าง
กินเลยได้ไหมเนี่ย
ลองชิมไหม
มา
กลิ่นไม่เหมือนผัดซีอิ๊วเลย
สูตรลับสูตรลับสูตรลับบอกไม่ได้บอกไม่ได้
ใช้ผัดซีอิ๊วสูตร
เฮ้ยสูตรลับ
ผัดซีอิ๊วเลย
เฮ้ยตากล้องไม่ชอบเปิดเผยว่ะ สูตรลับเลยเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย
เอ๊ะกลิ่นเบียร์มาจากไหนสุดลับ
ฮะ
ทาเสร็จแล้วเรียบร้อย
ยังดิ
อ๋อยังอ่ะ
ยัง
รีบอีกแล้วเรา นี่เราอยู่กันในป่าลึกนะครับ
ป่าลึกเลย
วัตถุดิบก็จะหายากหน่อย
ป่าลึกเลย
ใช่
เอามาจากไหนเนี่ย
นะ ป่าลึก
บอกไม่ได้ใช่ไหม
ป่า บอกไม่ได้เดี๋ยวแม่ค้าตามมา <laughs> แม่ค้าก็อยู่ในป่าลึกกันแหละเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อ ลุย
หามา ก็ต้องมานั่งหันนั่งหมุน ร้อนก็ร้อนไหนบอกว่าหมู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 
หมูจริงๆหมูมาเป็นตัวมีทั้งหัวด้วย
หมูจริง
ร้อนสุดๆเชฟบัดดี้ฮะ
ร้อนสุดๆ
หมูหันที่ดีต้องหันซ้ายหรือหันขวา
หันทุกทางนะครับ
<laughs> ไม่งั้นไม่สุก
ไม่งั้นไม่สุก
เฉยๆไม่ได้แล้วตอนนี้ ตัวผมจะสุกแล้วตอนนี้ ร้อนหมาย
ทำก็ไม่เคยทำ
นี่อยู่ในป่าเรายังมีนั่งร้านเลยเนี่ย
นะ อุ้ย
<laughs> อันนี้นั่งร้านทำมาจากไม้ไผ่เนี่ย
สร้างเองสร้างเอง
แล้วลวดอ่ะ
ซื้อมาจากข้างนอก
อ๋อ เตรียมไว้ก่อนแล้ว
เดี๋ยวมาก่อนนะ
เก้าอี้เขียวที่มายังไงเก้าอี้เขียวนะ
เก้าอี้เขียวอ๋อเก้าอี้วัด
ร้อน
ป่าติดกับวัด
ร้อนร้อนจริงๆสร้างแต่งาน สร้างแต่ภาระ
จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลยนะครับลุย
ดู
เป็นไงฮะวันนี้
บอกแล้วว่าหมูจริงครับ
หมูตัวเบ้อเร่อเลย
หมูตัวเบ้อเร่อเลยครับเดี๋ยวไปรอดูกันแล้วกันว่ามันจะกรอบละไป
นี่นะครับผลงานหมูหันของเราใช้เวลามาตอนนี้ก็ประมาณ2 ชั่วโมง
ม่วงได้
เราใช้เป็นระบบลำธารนะครับอัตโนมัติ
การที่เราแบบเราอยู่ธรรมชาติ
ใช่เราก็ช่วยธรรมชาติ
ใช่
อย่างน้ำเนี่ยน้ำในลำธารมันน้อยเนี่ยช่วยยังไง
เราก็เพิ่มน้ำให้มัน
แต่เป็นเปลี่ยนสีหน่อยน้ำอาจจะเป็นสี
เป็นน้ำจากตัวเรา
ก็เติมไปลำธาร
เติมลำธาร
ใช่โลกน่าอยู่เราก็ต้องช่วยเหลือกันใช่ไหม
มัน อาจจะไม่มากหรอกไม่อาจไม่มากแต่ว่าก็เติมมาแล้วนิดมาหน่อย
ใช่ช่วยกันผมอยากให้ทุกคนช่วยกัน
ใช่ใช่ ใช่เพราะน้ำตรงนั้นน่ะมันมาจากโซดาที่เรา
ใช่ หลายคนถามว่าเฮ้ยในป่าไม่มีนั่งร้านด้วย สมัยก่อนนะคือก่อนที่เขาจะสร้างป่าเนี่ย คนงานก่อสร้างเขาเอานั่งร้านมาสร้างป่าต้นไม้ปลอมนะต้นไม้ปูน
เราก็เลยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้แก่ประโยชน์ใช่
เอามาใช้ดัดแปลงใช่ นี่หมูนี่
ให้เกิดประโยชน์
ไปเจอที่ไหน
หมูเนี่ยเหรอ
ข้างลำธาร
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตลา
เอาอีก
ดหน้าป่า
อ๋อ
ชาวบ้านเอามาขายกัน
จับมา
หน้าป่าเรา
ไม่ใช่หมูป่าไม่ใช่หมูในป่า
ไม่ใช่ หมูในป่าอย่าได้งงไงว่าเดี๋ยวจะหาว่าไงเฮ้ยมันหมุนเองได้อะไรง่ายเมคหรือเปล่า ใช่เมค
เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมสั่งให้ลำธารนะหมุนกลับมาเมื่อกี้ย้อนมาอีกทางเลยดูลำธารสามารถหมุนกลับได้นะอันนี้คือน้ำไหลขึ้นเนี่ย
น้ำมันไหล
น้ำไหลขึ้น
ไหลขึ้นได้ด้วยเหรอ
ไหลขึ้นได้
แล้วก็เหมือนแซลมอนว่ายสวนน้ำขึ้นไปวางไข่อะน้ำไหล
ใช่ใช่ ของดีๆในแก้วนี้ครับ กับแก้มโดนๆ
ใช่ไหม
เพื่อนๆก็มีความสุขแบบนี้ได้
ชีวิตคุณถ้าคิดว่าดิ้นรนเกินไปนะ คุณลองเปลี่ยนใหม่ มองให้มันเป็นเรื่อง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อยู่กับธรรมชาติใช้ชีวิตเรื่อยๆผมอยู่กับเนี่ยธรรมชาติให้ธรรมชาติทำไปธรรมชาติก็หมุนหมูไป
ธรรมชาติ เรื่อยๆใช่ผมก็พูดไป
มันก็สุขด้วยตัวมันเองเพราะว่าเราเซตโปรแกรมไว้หมดแล้ว
ใช่ ใช่เอ้ยมีโปรแกรมด้วยเหรอ
เรามีใช่เรามีฐาน
ก็ครัวบรรลัยก็มีอย่างเงี้ยแหละ
มีแต่แบบนี้ไร้สาระเนี่ย
แม้วันเนี้ยไม่มีสาระหรอก
<laughs> ถ้าอยากได้สาระไปช่องอื่น
ไปช่องอื่นไม่มีสาระก็ไปช่องอื่นเหมือนกัน
ไปช่องอื่นเหมือนกันช่องนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย <laughs> นะ
อยากมีสาระไปช่องอื่นอยากเห็นคนหน้าหื่นให้มาช่องนี้
เออ
<laughs>
สรุปเป็นยังไงจะกินได้หรือกินไม่ได้
อ๋อ เออกินได้อยู่แล้วสูตรนี้เป็นไงสูตรลับ
สูตรลับเลย
คิดล่าสุดสดร้อน
ไอ คือเราทำเนี่ยเราทำไม่เป็นนะ
ๆอืม
เราทำไม่เป็นแล้วเราไม่เคยทำมาก่อน
ใช่
เราเคยเห็นใน YouTube ช่องอื่นอะหนังมันจะแบบเงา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 ดูแบบเหมือนจะกรอบกรอบกรอสนะ
อ่า เออ อืม
ใช่ไหม
ใช่
เราก็ทำแต่ไม่กรอส
อืมและ
เราก็ใช้แลกเกอร์ที่พ่นรถยนต์อะเพิ่มความเงาอะ
เคลือบเลยเหรอ เออ
<laughs> มันก็สวยนะก็เหมือนกันนะ
โอเค
แต่คุณผู้ชมจะรู้เปล่าอร่อยจริงอร่อยไม่จริงคุณผู้ชมไม่ได้กิน
ใช่ใช่
แต่รู้ว่าภาพมันสวยเฉย
อ่า
เนี่ยของจริงแลกเกอร์พ่นเลย
เออ เนี่ยดูไม้ไผ่เราไปไงไม้ไผ่ดีอย่างดี
เป็นไง ดีดีดี
ลำละหลายบาทเนี่ยดูเป็นไงโอ้โหดูการควง
หลายบาท ไงแหมน้ำมันก็ไหลไปเรื่อยนะ
เออ เราก็ไปเรื่อยมันก็เมาแล้วพูดไปเรื่อยมันก็
โอ้ ไอ้บ้าไม่เมา
เอ้ยไม่มาไม่มากินเออน้ำเปล่า
ไม่เมาไม่เมา
น้ำจากฤาษี
น้ำมันสี
เฮ้ยหมูใจเย็นหน่อยหมูน้ำแรง
เฮ้ยน้ำแรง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 
น้ำป่ามา
น้ำแรง
เราอยู่ใกล้ภูเขาครับน้ำป่ามาแรงหน่อย
เฮ้ยทีมงานบอกจิ้งหรีดเงียบๆหน่อยถ้าจิ้งหรีดไม่เงียบเดี๋ยวคราวหน้าจะต้องเป็นเมนูละ
ไม่หนีเสียงจิ้งหรีดได้
เออรีเสียงเดี๋ยวรีเสียง
เป็นระบบเป็นเราตั้งโปรแกรมไว้หมดแล้ว
อ่ะ รีเสียงจิ้งหรีด หนักคนตัดอีกแล้ว
<laughs> ลำบากอีก
<laughs>
<laughs> เราอยู่ในธรรมชาติแล้วเนี่ยของจริงเนี่ยเสียงผมยังนั่งได้ยินเสียงปลาแซลมอนอยู่เลย
จริง จริงไหม
พูดอยู่ในน้ำเออ
เออ
เอาเสือ
ใช่ไหม แล้วใครทำอะไรเต็นท์เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 เบาๆหน่อยถ่ายรายการอยู่
ถ่ายรายการอยู่ใจเย็น
เฮ้ยถ่ายรายการอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้นี่จะทำลูกหมูไอ้ข้างในเนี่ย <laughs> จะผลิตลูกหมูอีก
<laughs>
<laughs> นะเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่า
เดี๋ยว ไปรอดูตอนสุดท้ายเลย
เออ
เดี๋ยวตอนชิมว่าจะดีหรือไม่ดีหมูแลกเกอร์
หมูแลกเกอร์
นะ
ลุย มาแล้วนะครับเอาหูหมูอยู่ข้างหมีเอาหมีไปอยู่ข้างหมูเอาหูหมูไปใส่หูหมีเอาหูหมีไปใส่หูหมูไอ้เหี้ยหมูจากแบบเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยคนกำลังไล่เลย
เอาใหม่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  5 4 3 2 action
มาแล้วครับกับหมูหันของเราเอาหูหมูไปใส่หูหมีเอาหูหมีแล้วไปใส่หูหมูเอาหางหมูไปใส่หูหมีหมูอะไรทำไมดิ
<laughs>
คิดไม่ได้แล้ว เอาอย่างเอาใหม่เอาใหม่ 5 4 3 2 action เอาหูหมูไปใส่หูหมีเอาหูหมีไปใส่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู มาแล้วครับหมูหันเรา
3 ชั่วโมงในการทำ
ทำไมมันดำงั้นอ่ะ
โอ้เราทำครั้งแรกเราทำครั้งแรก
ใช่
มาฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยเป็นไง
ขอคันครับไม่ใช่3 ชั่วโมงครับ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ครับ
ไงหนัง
หนังกรอบ
กินแล้วเหรอ
ฟังเสียงเอา
เดี๋ยวเรามาลองผ่ากันเลยดีกว่าครั้งแรกกับหมูหัน สไตล์ครัวบรรลัยที่เอามาให้กูทำแล้วกูก็ไม่เคยทำด้วย
ดูครับ
ดูฮะ
นี่ครับหันโชว์ แครบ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  โอ้โหดู กรอบ ตาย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 กรอบอะไรขนาดนั้น
แตกหมดแล้วครับผม
โอ้
ชิมดูครับ
หนังนะครับ โคตรกรอบ
อาจจะ
ขมไหม ฮะ ขมไหม ไม่ขมไม่ขม
ไม่สวยนะครับผิวพรรณอาจจะไม่สวยมันเป็นการทำครั้งแรกของเราฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวขอชิม
สุดยอดอะ
จิ้มกับน้ำจิ้มเป็น
จิ้มดำ
ซอสหวานครับ ซอสหวานเลยครับ แบบนี้เลยแบบนี้เลยชิ้นใหญ่
อันนี้ทำเสียงเองเนี่ยกรอบอะ เอาฟันเข้าคอไปแล้วเคี้ยวฟันแตก อร่อยจริงกรอบจริง
อร่อยจริงครับ
กรอบสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยลองตรงเนื้อหน่อยไหม
ได้
เอาลองตรงเนื้อหน่อยเอา
ตรงนี้
นี่เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยสุกแต่ข้างบนหรือเปล่าสุกแต่หนังหรือเปล่านี่อันนี้เป็นเนื้อช่วงท้อง หน้าท้องน้องเมีย
เอาเลยฮะคุณน้น ตัวเนื้อด้านล่างอ่ะเรากินได้หมดเลย เราใช้สูตรหมักแบบผงแบบหมูย่างเมืองตรัง
กลิ่นข้างล่างเหมือนคล้ายๆหมูแดงไหม
ใช่
เหมือนข้างล่างอาจจะเป็นหมูแดงแล้วข้างบนน่ะเป็นแบบหมูหัน
ไหนบอกไม่บอกสูตร
เอ้ยเบาๆเราอ่ะรอก่อนรอก่อน
มันมีเสียงโอตามมาจากหลังกล้อง
กินกับน้ำจิ้มกินกับน้ำจิ้ม แบบ เปรี้ยวๆก็เผ็ดเหมือนกันก็ดีเหมือนกัน
โคตรดีอ่ะ ข้างนอกอ่ะกรอบหนังอ่ะกรอบหุ้มเลยข้างในนุ่มเหมือนเยลลี่
นี่ อันนี้ น้ำจิ้มมะขามกลมกล่อมเลย
เฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายเสียงเข้ากล้องแต่กล้องอย่ากลืนน้ำลาย
ก็ดื่มกับ
ดูความเด้งดูแต่ข้างนอกก็กรอบแบบ แกล้วเลยอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มอะไร
มะขาม
มะขามเปียก
ลองเลย เป็นไง กรึบกรึบกรอบ
กรอบ
ครั้งแรกอันเนี้ยไม่เคยทำจริงบอกตรงเลยไม่เคยทำ ทำครั้งแรกมั่วไป
ไม่ได้
ในป่าในดงก็แบบนี้แหละนะ
ไม่น่าเชื่ออยู่ในป่ามีน้ำจิ้ม3อย่างนะ
แล้วก็มีในป่ามีถ้วยอย่างเงี้ย ก็รู้แหละว่ามันคืออะไร <laughs> สุดยอดไหม
ไป
ก็
เรารีบปิดเถอะเดี๋ยวตากล้องกันไม่ไหว
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเราแบ่งทีมงานเรากินกันกินด้วยกันนะ เราก็มีดีกรีนิดนึงแบ่งทีมงานกินก็เหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูว่าเขาจะเอาอะไรให้ผมทำ ถ้าจะด่าก็ด่ามาเลยด่ามาเลย
คอมเมนต์ด่าครับ
ด่ามาเลยไอ้บูมีช่างกล้องถ่ายอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ถ่ายไม่ดีอะไรไม่ดีจุดไหนมีข้อติชมบอกได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์
ครับผม
แล้วก็ขอฝากครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครัวบรรลัยของเรา
ฝากด้วยครับ
EP นี้ยังหมูเลยและ EP หน้ามันต้องทำอะไรอ่ะอาจจะเป็นหมาหันกันเลยใครจะไปรู้ติดตามครับ ลุย
ลุยเจอกัน
เจอกันอีก
แม่งไอ้สัตว์พลังน้ำส้นตีนอะไรมึงดูกูดิดูว่าพลังน้ำมันไอ้สัตว์เอ้ยใช้กูอย่างกระทาสไอ้สัตว์ เงินก็ต้องออกของก็ต้องไปซื้อ
ไปหมุนไปอย่าบ่น
ครับครับครับ
มีหน้าที่หมุนก็หมุนอย่าบ่น มีหน้าที่ทำ
ยังไม่ดังนะแม่งเอ้ยใช้กูขนาดนี้แม่งดังนี่กูจะ
สั่งให้ทำอะไรก็ทำ สั่งให้ทำอะไรก็ทำไป
เอาเงินที่ไหนไปจ้างมันแล้วเนี่ย
เพื่อรายการนะทำไป นะอย่าบ่นให้มากนะ
ดูนะครับตอนนี้ เจ้าที่ภายในป่านะครับตอนนี้เราเจอพบเจ้าที่ภายในป่าหลายหลายหลายตัวมากกำลังลุมถึงหมูอยู่นะครับตอนนี้หลังจากที่เขาถ่ายคลิปรอมาเป็นเวลานานมากเจ้าที่
เสือมาดิเสือเร็วๆ
ครับ เจ้าที่ครับใจเย็นนะครับเจ้าที่ครับ
อุ้ยเหี้ยร้อน
โอ้เจ้าที่
อุ้ยสัตว์
โอ้โห